Hi Hi สวัสดีทุกคนที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกับ เกม Free Fire เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่ map เดิมนะคะ ไม่ใช่ map ฟรี 4v4 จัดอันดับเหมือนเดิมที่เราเคยเล่นกันเมื่อ 2 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ หรือ 3 ชั่วโมงที่แล้วนะ ก็ มันคือเกมอะไร มันคือโหมดอะไรก็ไม่รู้นะคะ เราลืมอ่านชื่อโหมดนะ เดี๋ยวเราจะแปะ โหมดให้นะคะ แปะโปรไฟล์ เอ้ย แปะรูปหน้า ปก โหมดให้นะทุกคน ตอนนี้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีเวลานะ เพราะว่ายังไม่ได้แคปรูปมันนั้นเลย โอเคก็ยิงไปนะคะได้1 kill ค่ะ ได้ที่จริงได้2 kill แต่ว่า ก็ตอนนี้นะคะก็ยิงได้ประมาณ3 kill แล้วนะคะ ก็โอเคแต่อันนี้กำลังเพิ่มเลือดนะทุกคนใครอยากให้เราเล่นเกมอะไรบอกมาได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกมไหนมันต้องใช้เงินแล้วขอโทษด้วยนะคะ มันเล่นไม่ได้เรา คือเรายังไม่มีเงินในบัญชีเลยนะทุกคน ทุกคนเราเกือบตุยแล้วทุกคน อันนี้เราเปิดทีวีนะคะเลยพูดไม่ตรงกับภาพนิดนึง โอเคก็กระโดดลงมาเลยนะคะ นี่เป็นปืนพกนะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเขาจะเล่นเป็นจัดโหมดแรงใหญ่จัดอันดับนะคะ โอเค ใครอยากเล่นด้วยคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วทุกคนก็ฝากช่อง TikTok เขาด้วยนะ ฝากไปกดติดตามช่อง TikTok เขาด้วยนะ ช่อง TikTok เขาจะทำเกี่ยวกับ Roblox นะคะ ก็ไม่ได้แบบทำแบบนี้หรอก แต่ว่าจะเป็นภาพเลื่อนนะคะ แต่ว่าเขาก็แจกชุด ตรุษจีนนะคะ ช่องเขาเดี๋ยวเขาจะแปะชื่อช่องแปะรูปโปรไฟล์ช่องให้นะคะทุกคน กลับ มาเรื่องเกมค่ะ ก็แบบโอเคค่ะ พันยา เอ้ยไม่ใช่พันยาสิเขาเพิ่มเลือดให้เรา ก็โดดไปเลยนะคะ ไม่รู้จะขึ้นไปทำไม น่าจะขึ้นไปพันยานะคะทุกคน ยิงค่ะ ยิง ได้1 kill ได้ประมาณ5 kill แล้วนะคะ ยิงค่ะ โอ้ยยิงเลย โอ้โห โอ้ยเกือบตุย ขอไปแทนแล้วนะทุกคน ดูค่ะเพิ่มเลือดอยู่ ทุกคนเราลืมแบบแคปอันนั้นน่ะ คือเราอะ สุ่มของได้ ใช้บัตรสีฟ้า บัตรคูปองสีฟ้าทุกคน คือเขาได้เว้ยทุกคน ใครที่แบบสั่งดูคลิปเขาแต่เอ้ยไม่ดูคลิปเนี้ย ดูแบบ ดูเต็มตาเต็มจอแบบไม่ต้องหันไปหันนู้นเลยแบบว่าทุกคนน่าจะเห็นหน้าเขานะ หน้าในเกมอะ มันมีอะไรแปลกๆเดี๋ยวเขาจะให้ดูเดี๋ยวเขาจะถ่ายคลิปให้ดูนะทุกคน โอเคกลับมาเรื่องเกมเหมือนเดิมค่ะคือเขาพูดบ่อยเวอร์เพราะว่าตอนนี้แบบ 3:21แล้วประมาณบ่าย 3แล้วทุกคนกำลังจะ4 โมง ไม่ เครื่องทุกคนเครื่อง ก็กลับมาในเรื่องเกมนะคะ กับเรื่องเกมไวมากโอเคยิงได้ประมาณกี่คิวแล้วเนี่ย7 คิวยิง ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนั้นมีโจรมา ยิงไปเลย มีคนลาดเยอะมากเลย โอเคค่ะก็ สไตล์เรานะครับ ยิงแล้วก็กลับยิงแล้วก็กลับเห็นไหมยิงแล้วก็บางไงอ่ะมันค่อยจะชนะนะคะ ตอนนี้เราได้12เขาได้9โอเคนะคะโอเคนะคะ หรือยิงไปเลยค่ะ ยิงยิงยิงสิ ยิงอ๋อเขาหลบอ่ะ ไม่เป็นไร ไปกันเลยค่ะไปกันเลย ยิงค่ะ ยิงได้ประมาณ8 คิวแล้วนะคะ ยิงค่ะ จะตุยอ้ายตัวเอาอมเอิมตุยแทน วิ่งแบบมันๆค่ะยิงยิง ยิง ไปมั่นๆตายแบบมั่นๆเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็ขึ้น โดมกำแพงทำไมก่อนอันพอดีมันแหลกนะคะเพราะว่าเขาถ่ายตอนเล่นด้วยมันก็เลยแหลกนะคะต้องขอโทษด้วยทุกคน โอเคก็ ยิงอากาศไปเลยนะคะทีหนึ่งแล้วก็ ยิงกำแพงเหมือนเดิมนะคะทีหนึ่งค่ะ แบบยิงแบบมั่นๆค่ะยิงโอ้โหยิงเพื่อนตัวเองก็นึกว่าศัตรูไม่ใช่นะคะไม่ใช่ คือแบบ เรามีเวลาพูดเยอะมากก็ยิงไม่โดนหรอกฮ่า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 เมื่อกี้ยิงอากาศไปหนึ่งกลุ่ม ยิงมีคนลาคิวยิงได้อยู่ค่ะได้อยู่ ยิงกำแพงไปหนึ่งทีค่ะมีหนึ่งกลุ่ม ยิงอะไรอ่ะโอ้โหยิงกำแพงไปหนึ่งโอ้ยจะตุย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  จะตาย อย่าไม่ใช่เราพูดคำหยาบไม่ได้นะคะ <coughs> ไอไปหนึ่งกลุ่มค่ะ พอดีแบบมันอากาศหนาวใช่ไหมแต่ว่าเขาไม่หนาวเลยอะตอนนี้บ่าย 3โคตรร้อนนะทุกคนต้องเปิดพัดลมมาก คือมันอากาศมันเปลี่ยนแปลงก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะทุกคน อันนี้เขาหายเป็นหวัดแล้วนะคะหายเป็นตั้งแต่เขายังไม่ได้ทำคลิปใน YouTube เลย โอเคค่ะ กระโดดไปหนึ่งกลุ่มยิงได้หนึ่งกลุ่มยิงได้ โอ้โห ได้2คิวแป่งๆเลยนะคะทุกคน เจอพูดบ่อยมากจนไม่มีเวลาแล้วนะอู้ยิงได้หนึ่งกลุ่ม <laughs> เออเออยิงกำแพงไปหนึ่งกลุ่มค่ะ มีตัวมาค่ะมีตัวมามีตัวมา ยิงยิงยิงเอิมเอิมโอ้ยโอ้ยมีคนลาคิวอ่ะโอ้โหมีแต่คนลาคิวทุกคน ระวังคนถือกระทาไว้ให้ดี ทีมนู้นยังไม่ถึง12เลย เอ้ยทีมนู้นยังไม่ถึง19เลยอ่ะ เอิมล้มเหมือนเช่นเคยค่ะ ทีมเราจะชนะแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ ไปเลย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 ยิงยิงเออเอิมเอิมยิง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 เออได้หนึ่งคิวเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ได้15คิวค่ะ ปังหนึ่งไม่ตุย ปึ้งหนึ่งเอายิงกำแพงหนึ่งกลุ่มโอ้ยเอ๊ะไปดมกำแพงหนึ่งกลุ่มเอิมไม่โดนรอรอป้องหนึ่งเออไม่โดนอีกแล้ว ตัวเองจะตุยแทนป้องหนึ่งเออไม่ตุยอีกแล้วเออโอ้ยมันยิงหัวเราอ่ะเออโอ้ยทุกคน เราจะตุยไหมเนี่ย คือทีมเราจะชนะไหมเนี่ยยังไม่ถึง 20 เลยนะคะคนถือกระทาให้ดี เอ๊ชนะแล้วทุกคนก็จบไปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย